สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูนะคะ ลัคนาธนู คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยการงานการเงินของคุณนะคะ เรื่องทั่วไปนะคะของชาวราศีธนู ในเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกราคม หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา ส่วนวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะ แน่นอนละค่ะเพื่อนๆ ราศีธนูนะคะ พลังงานนี้คือพลังงานโดยรวม ราศีธนูเยอะมากๆ ลัคนาธนูก็เยอะ มันคงไม่ตรงกับทุกท่านนะคะ อะไรที่ดีๆก็เก็บไว้ ไม่ดีก็ทิ้งไป มินอยากให้คุณดูเป็นแนวทาง เป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะคะ ถ้าเป็นความรักไพ่อ่านสลับกันได้มาฟังกันนะคะ ราศีธนูมินบอกกันนะคะ ช่วงนี้มีดาว มีดาวโยกย้าย ดาวการเงิน พักองศาด้วยเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ ถ้าคุณจะเริ่มลงทุนหรืออะไรมาใหม่หมายถึงว่ากับกับใครนะคะ หรือจะไปติดต่ออะไร หมออยากให้คุณชะลอไว้ แต่ส่วนที่ทำอยู่ คุณมีอยู่ คุณก็ขยับขยายได้ หมายถึงว่าที่เรามีอยู่ เราก็ขยับขยาย อันนี้ไม่มีปัญหานะคะเพื่อนๆ ยี่สิบ หลัง ยี่สิบ กันยาจะเริ่มดีขึ้นนะคะ เป็นพักๆ แต่หลังตุลาเนี่ยนะคะ ดาวก็จะย้ายกลับมาเป็นปกติ ดาวเสาร์ดาวการเงินเรานะคะ เพื่อนๆ ช่วงนี้อดทน แต่ว่าหมอบอกนิดนึง ราศีธนู ไพ่ใบแรกของคุณเลย Judgment นะคะ หมอก็ราศีธนูนะคะ หมออยากจะบอกคุณว่า ธนูค่ะ ธนูเนี่ยมีดาวพฤหัสเห็นไหมคะ ไพ่พระ หมออธิษฐานเปิดให้ ราศีธนูมีดาวพฤหัสประจำเรือนเจ้าเรือนชะตา แน่นอนละธนูเป็นผู้ที่เกิดมานะคะ เพื่อค้นหาสัจธรรมนะคะ ทางธรรมะด้วย คุณจะคิดอยู่ตลอดเวลา เอ๊ะ ทำไมเวลามีเงินมีทองเราจะมักถูกเบียดเบียน ถูกไหมคะ เพื่อนๆ ตรงนี้คุณเป็นไหม มีคนเบียดเบียนนะคะ ตรงนี้หมออยากจะบอกว่านะคะ การที่จะให้ผู้ใด ถ้าเราให้แล้วเราเป็นทุกข์ ถ้าเราให้แล้วเราไม่มีในวันข้างหน้า เพื่อนๆ จงคิดเนี่ย จติค่ะ จงคิดด้วยเหตุด้วยผลก่อนที่จะให้ ถูกไหมคะ ไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าเราต้องขี้เหนียวหรืออะไรนะ เราจะให้ใครเราต้องมีเหตุมีผลในการให้ ให้อย่าให้หมดนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้นะ ดูตัวเอง ถ้าให้เป็นทุกข์แปลว่าเราเบียดเบียนตนเองอยู่ The Judgment นะ เป็นไพ่ของผลการกระทำ เป็นไพ่เวรกรรมก็คือ หมอขอขยายนิดนึงกรรมก็คือพฤติกรรมการกระทำเรานี่แหละ สิ่งต่างๆที่ธนูเคยเจอมานะเพื่อนๆ The Judgment เห็นไหมคะ แสงทองสาดส่องออกมา ดอกไม้อะไรก็ตามใบหญ้าผลิบานคุณจะผ่านพ้นช่วงวิกฤตผ่านพ้นปัญหารอนิดนึงนะเพื่อนๆนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตรงนี้ขึ้นมา คุณหมั่นกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อนๆนะ ไฮโลแฟนคือไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หมอว่าไหว้พระสวดมนต์แล้วก็สวดพระคาถาเงินล้านของปู่ฤาษีลิงดำด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วขอให้การเงินการทองเราคล่องตัวหมั่นสวดทุกวัน สร้างบุญสร้างกุศล อันดับแรกคือสร้างกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือแม้แต่ให้ทานทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ แล้วแต่คุณที่มีศรัทธา คำว่าให้ไม่ได้จำเป็นต้องไปให้หมด ให้อย่าเดือดเนื้อร้อนใจตัวเองถูกไหมคะ บาทสองบาทเป็นค่าน้ำค่าไฟ มันสวดพระคาถาเงินล้าน มัน ธรรมนะคะเพื่อนๆตรงนี้แล้วฐานบุญกุศลเพราะราศีธนูมีดาวพฤหัสประจำตัวคุณยังมีดาวพระเกตุปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเกื้อหนุนอยู่อะไรก็ตามมันจะผ่านพ้นวิกฤตของปัญหาคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาการเงินที่มันชะลอนะคะหรือฐานลูกค้าคุณจะได้ลูกค้าที่จุกจิกธนูหรือแม้แต่บริวารนะคะมันตกไม่ดีถูกไหมคะมันจะมีที่เราต้องพูดมากพูดเยอะสักหน่อยนึงช่วงนี้นะคะเพื่อนๆนะคะแต่แล้วมันก็จะดีขึ้นมันจะผ่านพ้น นะคะการเงินการทองมันจะเริ่มสะพัดเห็นไหมคะแปดเหรียญเริ่มดีขึ้นบางคนอาจจะมีงานประจำและก็มีงานเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาบางคนอธิษฐานขอพรอะไรไว้ถ้ามันไม่ผิดต่อกฎหมายและศีลธรรมจะประสบความสำเร็จนะคะฐานบุญคุณยังดีหมอบอกแล้วเห็นไหมคะ ไพ่นะคะตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ไพ่พระแล้วก็มีไพ่ The World ชาวราศีธนูนะคะเรียนรู้ประสบการณ์เยอะแยะมากมายเพื่อนๆคุณเป็นคนที่เวลาพูดอะไรคุณก็จะมีหลักการเป็นคนมีปฏิภาณไหวพริบนะคะแต่บางครั้งคุณก็ใจดีใจกว้างมีคนมาเบียดเบียนแต่ว่าหมอบอกไปแล้วว่าการให้ถ้าเราให้แล้วใครเป็นทุกข์แปลว่ากำลังเบียดเบียนตัวเองงั้นคิดก่อนค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะนะคะ Temperance นะคะหมอว่าคุณจะมีการที่ผ่านมาน่าจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงและ ดวงดาวที่ผ่านมาเดือนกรกฎาคมถูกไหมคะดาวมฤตยูโยกย้ายนะคะแปลว่าถ้าคุณอยู่ในฐานบุญฐานกุศลเพื่อนๆหรือตรงนี้นะคะในเดือนสิงหามันก็มีดวงดาวโยกย้ายหลายดวงทั้งถอยหลังทั้งพักนะไม่ว่าจะดาวเกินเงินด้วยแต่รออีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆณตอนนี้ มันจะเป็นการที่ปรับ reset บางสิ่งบางอย่างให้ชาวราศีธนูคนที่มีทัศนคติมุมมองใหม่ๆพยายามปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างธนูกำลังเป็นอยู่นะคะมันจะเกิดนวัตกรรมใหม่ๆความคิดใหม่ๆหรือบางท่านอาจจะ move จากที่เก่าไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่อย่าท้อนะเพื่อนๆงานคุณจะเยอะมากแต่การเงินคุณก็จะดีขึ้นในอนาคตข้างหน้าเพราะว่าไพ่มันโยกกับการเงินหมดเลย หรือบางท่านออกมาแล้วก็ได้เพื่อจะมาทำธุรกิจเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับตัวเองนะคะตรงนี้นะการเงินการทองมันจะเริ่มดีขึ้นแต่ว่าหมออยากบอกนิดนึงเก้าเหรียญเนี่ย มันเหมาะกับธุรกิจส่วนตัวเวลาได้มันก็จะได้เยอะมากเวลาเหวี่ยงนะเพื่อนๆตรงนี้ขอให้คุณเก็บเงินเยอะๆมันไม่ได้แปลว่าเราจะซบเซานะคุณก็ยังมีลูกค้าลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ นะคะเข้ามาอยู่แต่เก้าเหรียญนี้เป็นเงินที่รู้สึกว่ามันอาจจะเวลาบางช่วงมันก็บูมนะคะบางช่วงแผ่วมันจะแผ่วถ้างั้นเก็บไว้เยอะๆบางคนอาจจะมีโอกาสในอนาคตใกล้ๆได้เริ่มเปลี่ยนรถใหม่อยากมีเงินเก็บรถซื้อรถคันใหม่หรือบางคนอยากมีความก้าวหน้าอยากมั่นคงในเรื่องฐานะการเงินการทองคุณเป็นเสาหลักครอบครัวเป็นที่พึ่งพาอาศัยของผู้อื่นธนูคะมันสวดมนต์และขอพรขอให้เรามีคนมาเกื้อกูลธนูเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลังหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาดวงเราเพื่อนๆมันสร้างกุศลผลบุญคุณยังมีอยู่มีคนเกื้อหนุนไม่ว่าเราจะยังไง เราจะพ้นตรงนี้เนื่องด้วยเราต้องสวดมนต์เราต้องปฏิบัติธรรมจะเป็นดวงเกื้อหนุนเราส่วนงานไม่ต้องไม่ต้องถามคุณทำอยู่แล้วคุณอะไรอยู่แล้วดวงคุณไม่ได้อาภัพหรอกค่ะเพื่อนๆแต่เพียงแต่เรานะคะมาคู่กับการงานงานที่ทำสองอย่างทั้งงานประจำและงานเสริมหรือแม้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณยังมีอยู่ หรือแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ดูแลปกปักรักษาหมออยากบอกให้คุณหมั่นสวดมนต์ไหว้พระถ้าใครที่ไม่คล่องตัวช่วงนี้ก็หมั่นสวดพระคาถาเงินล้านนะคะตรงนี้หมั่นให้ทานเพื่อนๆนะคะแล้วถวายน้ำดื่มนะคะมันจะมีเงินมีทองคล่องตัวนะคะตรงนี้ส่วนความรักเพื่อนๆบางครั้งความรักคุณอาจจะผ่านพ้นถ้าใครไม่ใช่สำหรับเราแน่นอนล่ะค่ะดวงดาวใหญ่ที่ผ่านมาโยกย้ายมันต้องจบต้องสิ้นในบางสิ่งที่บางอย่างที่เราเคยไปไปกับกับเคยยื้อเคยลังมาตั้งนานมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเหน็ดเหนื่อยเพื่อไปต่อกับคนนี้มันถึงเวลาที่ต้องจบนะคะเพื่อนๆ The World เนาะมันเป็นทั้งดาวเสาร์นะคะที่ต้องทนทุกข์ใจเหน็ดเหนื่อยมาเยอะแยะมากมายที่คุณพยายามยื้อพยายามลังพยายาม นะคะพยายามที่เราจะปรับตัวเข้าหาเขาบางคนมีความรักที่แตกต่างกันเช่นทัศนคติบางคนหรืออายุก็ต่างกันเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม ถ้าไม่ใช่ดาวเสาร์หรือดาวมฤตยูที่ผ่านมาเขาจะ retire ให้มันจบสิ้นเพื่ออะไรคะเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ นะคะเจอคนที่ใช่สำหรับเรา New Love มาแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วเราเป็นคนน่ารักเราสมควรที่จะได้รับความรักดีๆ Very soon เร็วๆนี้ที่จริงนะคะ คุณจะคัดกรองคนที่เข้ามาคุณอยากได้ความรักที่เป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันนะคะคุณจะมีเหตุผลเมื่อก่อนคุณใช้อาจ แต่หัวใจนำทางแต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณจะใช้ทั้งหัวใจและเหตุผลนะคะนำทางเพราะเรามีประสบการณ์ในการเรียนรู้เราจะค่อยๆดูดูกันไปถ้าไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเขาจะรีทายคนที่ไม่ใช่ไปจากเรานะเพราะว่าเราจะต้องเจอคนที่ใช่และศีลเสมอกันแต่คุณไม่รีบนะเก้าเหรียญบางท่านบอกโสดสวยและรวยมากบางคนนะคะ คุณอาจจะหวนนึกถึงเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆหรือบางคนมีคู่จากเช่นคนเพื่อนเก่าสมัยเรียนหรือสมัยประถมมัธยม puppy love หรือใครก็ตามที่เคยห่างมากลับเข้ามาแต่หมายถึงว่าคุณอยากได้ความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นคุณไม่อยากได้แล้วคนที่ไม่มั่นคงคนที่ไม่ชัดเจนนะคะคุณไม่ได้รีบไม่รอนะเพื่อนๆไม่ว่าจะคนใหม่หรือคนเก่าที่จะเข้ามาคุณเหมือนคุณตกตะกอนความคิดคุณ มันหมายถึงว่าคุณชัดเจนกับตัวเองคุณจะดูตามความเหมาะสมและเหตุผล นะคะตามความเป็นจริงไม่ได้หลอกตัวเองนะคะเพื่อนๆตรงนี้มันหมายถึงคุณหลุดคุณสบายใจที่กับตัวเองนะคะคุณมามุ่งเน้นเรื่องเงินเรื่องงานมากกว่าเพื่อนๆนะคะ โอเคมาดูกันเรื่องความรักนิดนึงนะคะเพื่อนๆนะความรักที่ผ่านมา ธนูเป็นยังไงบ้างคุณอาจจะเคยผิดหวังและเสียใจนะคะตรงนี้นะคะเพื่อนๆขอให้ก้าวต่อไปนะนะคะตรงนี้ขึ้นมาคุณจะมั่นคงคงขึ้น เรานี่แหละเป็นเสาหลักของตัวเองแล้วอย่าลืมนะคะเพื่อนๆคุณยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยตกตรงนี้นะคะที่ปกปักรักษาเราที่ดูแลเราอยู่เพราะรา เพราะราศีธนูลัคนาธนูมีดาวพฤหัสและมีดาวพระเกตุปกปักรักษาสิ่งดีๆจะตอบแทนเราเกื้อหนุนเราค่ะเพื่อนๆบางท่านอาจจะคุยกับธนูลัคนาธนูด้วยกันเองธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ราศีตุลลัคนาตุลนะคะพฤษภลัคนาพฤษภนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแน่นอนละหมอบอกเลยว่าทำดีย่อมได้ดีทำไม่ดีมันก็ย้อนสอนหาเราทุกคนนะคะแม้แต่ราศีธนูเองนะนะคะ หมอขอดูที่ผ่านมานิดนึงนะคะ ที่ผ่านมาสี่ดาบเพื่อนๆ คุณรู้สึกว่าความรักของคุณอยากนิ่งอยากเงียบแล้ว นะคะ เด็กถือเหรียญที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอใครที่อายุน้อยกว่ามากๆ เจ็ดปี ห้าปี สิบปีที่คุณยังวนเวียนกับคนนี้ เขาอาจจะเข้าหาเราเพราะผลประโยชน์ก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ ถ้าความรักคุณก็บางคนรักเพศเดียวกัน หรือไปเจอรักแทรกรักซ้อนไปเจอใครที่รู้สึกดี เขาก็มีคนที่ มีแฟนแล้วก็ได้นะคะ หรือคุณนี่แหละค่ะเป็นตัวจริง เขาก็ดึงใครมาแทรกมาซ้อนในความรักความสัมพันธ์ของเรา ราศีธนูเป็นผู้ให้นะ ให้เงิน ให้เวลาให้คุณค่าให้สิ่งดีๆกับความรักของเราเยอะแยะมากมาย แต่ที่ได้กลับมาคือความไม่เติมเต็ม คือความเสียสละแล้ว มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะคะเพื่อนๆ คุณรู้สึกว่าคุณจะชั่งใจแล้วไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องทองให้ใครหยิบยืมไป เราก็ไม่ได้คืน หรือได้คืนยากเพื่อนๆนะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะธนูเป็นคนมีสติมีปัญญา การจะให้ใครเราอย่าเบียดเบียนตัวเองนะคะเพื่อนๆ ที่ผ่านมาห้าไม้เท้าเป็นสภาวะที่ เรามีปัญหาเยอะแยะมากมาย เรื่องงานก็มีปัญหาเพื่อน นะคะ เพื่อนร่วมงานหรือไม่ก็ลูกน้องบริวารนำปัญหามาให้ หรือแม้แต่ความรักมันเป็นปัญหาเรื้อรัง ทัศนคติหรือบางสิ่งบางอย่าง บางคนก็มีทั้งฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้อง นะคะ บางคนนะคะทำให้เรามีปัญหาทับซ้อนเข้าไปอีกนะคะ ตรงนี้นะ The Moon นะคะชาวมีนลัคนามีนความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนนะคะ รู้สึกว่าเราเป็นเงาของใครนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะมีคนมาง้อมาขอโอกาสจากเรา แต่เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้คุณเหนื่อยกับกับใครมาเยอะ ที่เขาไม่ให้สถานะเรา เราพยายามแล้วนะคะเพื่อนๆ สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์พยายามที่จะประคับประคอง พยายามที่จะไปไปกับกับหรือพยายาม balance เข้มแข็ง พยายามที่จะเข้มแข็งกับตัวเอง ห้าเหรียญเราสร้างโดดเดี่ยวเหลือเกินที่ผ่านมา หรือบางคนมีปัญหาเรื่องการเงินนะเพื่อนๆนะ งานเยอะงานมากไม่ไม่ค่อยโอเคนะคะ การเงินตึงมือมากๆเลยมีแต่รายจ่าย นะคะ ให้มันผ่านไป ให้มันจบไปเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวมันจะเริ่มดีขึ้นมานะคะ เมื่อแสงสว่างทอแสงนะคะ ไพ่ตรงนี้เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มลงตัว ความรักคุณก็คุณอยากจะ move on จากตรงนี้ไม่อยากไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วนะเพื่อนๆตรงนี้นะ อ่านะคะ มาส่องดูกันว่าคนที่คุณคบคนที่คุณจะดิวตัวตนเขาเป็นยังไงและหรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็นนะคะ เป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะ The Star นะคะ ชาวกุมลัคนากุมนะคะ หนึ่งถ้วยเพื่อนๆนะคะ มาส่องดูกันตัวตนคนที่คุณจะเจอเขาเป็นยังไง หรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็นเป็นปัญหานะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง สามดาบ ถ้าเขาไปเจอคนใหม่เขาไปได้ดีมีสุขไหม <laughs> อะไรประมาณนั้นค่ะ The Lover ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ The Tower ค่ะเพื่อนๆนะคะ Queen ถือถ้วย The World นะคะ ไนท์ถือดาบเนาะ ไพ่ใต้สำรับเป็นคิงดาบหนึ่งนะคะเพื่อนๆคุณไปสลับกันเองเขาบอกว่าเขาเจ็บปวดและเสียใจนะคะเขาก็เจ็บปวดและเสียใจเขาเจอสภาวะความรักซ้ำซ้อนความรักสามเศร้าเขาเจอใครที่เป็นทางเลือกตัวเลือก เยอะนะคะความรู้สึกเขาพังเขาไปโป๊ะแตกหรือจับได้พังมันมีการจบกับใครบางคนด้วยอารมณ์ มาจับได้โป๊ะแตกแล้วตัดกันไปด้วยอารมณ์เพื่อนๆตรงนี้นะมันเหมือนเขากำลังเยียวยาหัวใจตัวเองพักเบรกพักใจอาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาตินะคะหรือไม่ไพ่นี้คือเขาคอมพลีททุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อนๆตรงนี้นะนะคะ อ่าแล้วเขาก็อาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเองก็ได้ไปเริ่มต้นกับงานกับเงินหรือเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นแล้วก็ได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้แต่ถ้าคนโสดนะเพื่อนๆคนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติเป็นคนที่เคยเจ็บและเสียใจเป็นคนที่มีความรักพังมาก่อนก็ได้นะคะตรงนี้นะหนึ่งถ้วยมันเหมือนเขาอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้นะกับคุณนะคะตรงนี้ก็ได้นะ มาดูกันมาส่องกันเพื่อนๆนะคะคนที่คุณคบคนที่คุณดิวหรือคนที่มีประเด็นคนที่มีปัญหานี่แหละ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะธนูลัคนาธนู The World นะคะใบแรกเลยแปดไม้เท้า สามถ้วย Emperor นะคะ หนึ่งถ้วย Queen ถือเหรียญ หนึ่งไม้เท้านะคะ Temperance Wheel of Fortune นะคะ The Star สองไม้เท้าค่ะเพื่อนๆ หนึ่งนะคะคนที่มีประเด็นกับคุณนะคะหนึ่ง คนคนนี้หนึ่งนะคะหมออ่านธาตุให้เพิ่มนะมีชาวราศีเมษลัคนาเมษต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลคนที่หน้าที่การงานโตก็ได้นะเพื่อนๆนะ มันเหมือนว่า Temperance นะคะเขารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์นี้เขาก็บอกว่าเขาจะพยายามคนที่มีประเด็นปัญหาเขาพยายามแล้วในความรักความสัมพันธ์หรือบางคนก็ไกลกันทำให้ความรักมัน มันไม่ค่อยเป็นที่อย่างที่คิดที่หวังนะตรงนี้นะ ความรู้สึกมันเริ่มนิ่งเริ่มเงียบกันไปหรือบางคนอายุน้อยมากๆเป็นความรักที่เบาบาง มีสามเศร้าเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ทำให้รู้สึกว่าโดนเทกันไปทิ้งกันไปห่างกันไปนะคะ ตรงนี้เขาก็เหมือนอยากคุยกับคุณก็ได้นะเป็นคนไกลนะคะตรงนี้มันเหมือนเขาเฝ้ารอบางสิ่งบางอย่างแต่ความสัมพันธ์นี้เขานึกถึงคุณอยู่แต่ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนทำให้มันไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงค่ะเพื่อนๆ นะคะตรงนี้นะถ้าเป็นคนที่มีประเด็นแต่ถ้าเป็นคนโสดแน่นอนล่ะคุณจะพบรักกับคนไกลนะคะหนึ่งนะ คนที่อ่าสองไม้เท้านี่มันหมายถึง คนที่ในกลุ่มเพื่อนเฟซกลุ่มเพื่อนไลน์ในแอปก็ได้เพื่อนๆตรงนี้เพื่อนของเพื่อนเพื่อนที่คุณดีลงานด้วยนะคะคนไกลหรือไม่ก็คนต่างประเทศต่างชาติค่ะเข้ามาในลักษณะเพื่อนเข้ามาในลักษณะที่เริ่มจากการเรียนการงานเป็นคนไกลเป็นคนต่างประเทศหรือเป็นคนไทยเราก็ได้ที่ทำงานไกลๆหรือต่างประเทศทำงานในต่างประเทศก็ได้นะคะหรือองค์กรต่างประเทศนี่แหละ นะคะ แปดไม้เท้าเขาอยากคุยกันคุณไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า The Star นี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่รีบไม่ร้อนนะคะ ในความสัมพันธ์เนาะเขาอาจจะมีอะไรที่แตกต่างกับเราก็ได้นะคะ ตรงนี้ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันต้องจูนค่อยๆปรับ เป็นเพราะโชคชะตานำพาก็ได้นะเพื่อนๆนะ แต่ตัวคุณอาจจะมีกำแพงช่วงนี้ มาค่ะ มีกำแพงหรือสนใจเรื่องเงินเรื่องงานก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะคนเก่าของคุณก็อยากวนกลับมาเพื่อนๆนะคะ โอเค มินขอดูความรัก นะคะ ในเดือนกันยาเป็นยังไงบ้างนะคะ ธนูความรักในช่วงเดือนกันยา ความรักเดือนกันยาเป็นยังไงบ้าง เก้าเหรียญ <laughs> โอ้โห ดูนะ นะ เห็นไหมคะ มันเหมือนไพ่ในตำนานคุณคล้ายๆว่าโสด หล่อรวยและสวยมาก มันเหมือนว่าช่วงนี้คุณสนใจแต่เรื่องเงิน เรื่องงานนะคะ เรื่องการศึกษาหรืออะไรก็ตามที่คุณโฟกัสเรื่องตัวเองเป็นหลักค่ะเพื่อนๆ ความรักคุณเอาไว้เป็นอันดับรอง มีก็ได้ไม่มีก็ได้ หรือเข้ามาคุณก็คุยลักษณะเพื่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่า พอดูเนี้ยมีแต่คิดเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ ตรงนี้ สองไม้เท้าค่ะ Hierophant Wheel of Fortune นะคะ เก้าดาบ ชาวราศีธนูนะคะ คิดเยอะคิดมาก ช่วงนี้นอนไม่หลับนะคะ เพื่อนๆหมั่นสวดมนต์หมั่นไหว้พระนะคะ บางคนมีแต่เรื่องวุ่นวาย ครูบาอาจารย์มาตามให้สวดมนต์ไหว้พระแล้วนะคะ เพื่อนๆ นะคะ หรือคุณอาจจะชอบปฏิบัติธรรมก็ได้ช่วงนี้นะคะ The Hermit ขึ้นมาสองใบเลย ชาวราศีธนูช่วงนี้ความรักคุณบอกว่าคุณอยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่ในหมวดใน safe zone ของตัวเอง ถ้าใครเข้ามาคุณจะสกรีนทุกคนที่เข้ามานะคะ เข้ามาเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน เข้ามาแล้วเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันนะคะ ศีลเสมอกันคุณอยากได้คนแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าคุณท้อมาก คุณหดหู่ คุณเป็นผู้ให้มาเยอะแยะมากมาย ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากปลีกวิเวกนะคะ The Star เห็นไหมคะ คุณรู้สึกสบายใจ อยู่นิ่งๆเงียบๆ สนใจเรื่องเงินเรื่องงานของคุณมากกว่านะคะ ช่วงนี้นะ อ่า นะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับงานนะคะ สี่ไม้เท้า หกถ้วยเพื่อนๆนะคะ The Sun แปดเหรียญ Knight ถือเหรียญนะคะ ให้ตรงนี้ The Empress โอ้โห แน่นอนละค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู ช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะคนบางคนอยากหวนกลับมาหาคุณนะหกถ้วยนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา แต่ตัวเรานิ่ง ตัวเราเงียบ เราอยากได้คนที่ ศีลเสมอเรานะคะ เราอยากอยู่ใน safe zone ของตัวเอง โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน ชอบปฏิบัติธรรม ชอบเงียบๆมากกว่า แต่แน่นอนละค่ะ very soon เร็วๆนี้อาจจะมีคนใหม่เข้ามา เราเป็นคนน่ารัก เราสมควรที่ได้รับความรักดีๆ แต่ถ้ายังไม่เจอคนที่ใช่ หรือยังไม่ได้เข้าเข้าตาเรานะคะ หมายถึงว่าเราอยากได้คนที่ที่เราพูดที่หมอพูดนะคะ เพื่อนๆคุณก็นิ่งไปก่อนนะคะ แต่หมอบอกเลยนะคะ อะไรก็ตามที่มันเหน็ดเหนื่อยมานาน มันถึงเวลาแล้วที่มันจะคลี่คลายปัญหา ถึงเวลาแล้วที่ฐานบุญนะคะ ดาวอาทิตย์ส่องแสง ทำให้คุณประสบความสำเร็จ อาจจะมีโอกาสเก็บเงินนะคะ เพื่อนๆได้รถใหม่นะคะ การเดินทางนำสู่ถึงความสำเร็จของคุณ เห็นไหมคะ แปดเหรียญ เนี่ย หมออ่านสดๆนะคะ เปิดสดๆก็ยังได้ใบเดิม นะคะ ไพ่ตรงนี้คุณสนใจเรื่องเงินเรื่องงานเป็นพิเศษ คุณมีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง เติมเต็มให้กับตัวเองมากกว่า หนึ่งไม้เท้ามีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่นะ ธุรกิจใหม่นะ ตรงนี้ขึ้นมานะ หมอพูดเลยนะคะ ฐานบุญกุศลของคุณยังดีอยู่นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ บุญกุศลจะเกื้อหนุนนะ อะไรที่มันแย่ๆนะคะ คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคไป ปัญหาไปด้วยด้วยความพยายามของคุณนะคะ ด้วยการดูแลตัวเอง และบุญกุศลก็ส่งเสริม อะไรที่มันแย่ๆมานะคะ Wheel of Fortune เราไม่แย่ตลอดหรอกค่ะเพื่อนๆ มันเป็นสัจธรรม เขาให้คุณเรียนรู้สัจธรรมที่ผ่านมานะคะ ดวงชะตาคุณจะเริ่มปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีเห็นไหมคะ ตรงนี้เริ่มขยับขยายดีขึ้นนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะนะคะ สำหรับคนที่หมอพูด บางคนนะคะ มีองค์พระพิฆเนศปกปักรักษา บางคนมีพระแม่อุมา บางคนมีปู่ฤาษีพ่อแก่นะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้คือนะคะ พระพุทธเจ้าเรานั่นแหละค่ะ คุณหมั่นสวดมนต์ หมั่นปฏิบัติธรรมนะคะ ดวงวาสนาคุณยังดีอยู่นะคะ อะไรที่มันแย่ๆมาเพื่อนๆมันจะเริ่มดีขึ้น ความสบายใจของคุณจะมาการเงินคุณจะเริ่มดีค่ะ เพื่อนๆตรงนี้นะนะคะ บางคนอาจจะเริ่มมองหาอะไรใหม่ๆนะคะ หรืองานประจำมีงานเสริมเข้ามาก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ งานออนไลน์การค้าการขายถามว่าดีไม่ดีมันจะเริ่มสะพัดขึ้น อย่ากังวลอย่าเครียดนะคะ เพื่อนๆนะ ตรงนี้นะ คุณอาจจะช่วงนี้อาจจะคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับนะคะ อ่า มินขอแนะนำนะคะ สุดท้ายดีกว่า หนึ่งเหรียญนะคะ วัน อ่า เพื่อนๆนะคะ ราศีธนูมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีโชคลาภด้วยนะคะ นะคะ The Sun นะคะเพื่อนๆนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะตามมาแล้วนะคะ อืม เนี่ย นะคะ เนี่ยบุญกุศลเกื้อหนุนนะคะ หมอเปิดได้แต่ไพ่พระขึ้นมา อ่า ตรงนี้นะนะคะ หมอไม่ได้สอนให้ใครงมงายนะ หมอสอนให้พวกคุณทำมาหากินสู้ถึงบางสิ่งบางอย่าง มันย่ำแย่นะคะ มันไม่มีใครแย่ตลอดไปละค่ะเพื่อนๆตรงนี้เดี๋ยววันข้างหน้าจะดีด้วยผลการกระทำที่เราทำงานเราปรับเปลี่ยนความคิดความอ่านเราตลอดเรามีมุมมองใหม่ๆเราไม่ย่อท้อราศีธนูเป็นคนมีปฏิภาณเป็นคนที่เรียนรู้เป็นคนที่ใฝ่ใจในการบุญการกุศลบุญจะเกื้อหนุนค้ำจุนให้เราประสบความสำเร็จนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคนที่ไม่ดีเขาก็จะแพ้ภัยตัวเองปล่อยเขาไปนะคะ ตรงนี้นะคะเราเข้มแข็งแล้วเพื่อนๆอานะคะ ชาวราศีธนูนะคะ คุณจะผ่านพ้นหลุดและในบางช่วงบางจังหวะเวลา คุณอาจจะได้เดินทาง สมมุติว่างานมันลงตัว เงินมันลงตัวทุกสิ่งทุกอย่างดีแล้ว คุณอาจจะได้ไปไหว้พระหรือได้ไปพักผ่อนนะคะ พักผ่อนของคุณคือการ สวดมนต์คือการไหว้พระ คือการสร้างกุศลผลบุญ สิ่งต่างๆจะเริ่มดีเพื่อนๆนะคะ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้มีโชคมีลาภคุณจะมีความเข้มแข็งขึ้น อะไรที่มันเป็นอุปสรรคมันจะผ่านเรื่องร้ายๆค่ะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์อยู่หน้าจอเพื่อนๆ ใต้วิดีโอคลิปนี้ก็มีเช่นกัน แอดไลน์นะคะ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ถ้าชอบช่วยกด Subscribe นะเพื่อนๆ แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการที่หมอลงคลิปมันก็จะได้เด้งขึ้นนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ